อันงวดนี้นี่ถูกงวดที่เท่าไหร่นะครับแม่
เออถูกงวดนี้มันเป็นงวดที่11แล้วเลยลูก
โอ้งวดที่11แล้วใช่ไหมครับแม่
แมน
โอ้ อืมครับครับเห็นคุณแม่ว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย32นี่ถูกกันเยอะเลยใช่ไหมแม่งวดก่อนหน้านี้ครับ
ซื้อสลายอยู่ลูกเพราะว่าคนซื้อหลายสายอยู่
อืม ครับครับแม่
โอ้ ลูกอยู่โรงงานเขาก็ซื้อกันอยู่
อืมครับครับ สวัสดีครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องนะครับผมทางช่องนิว พารวยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินจะพาต่อสายโทรสัมภาษณ์นะครับผมคุณแม่ชัยนะครับผมภูมิผีฟ้าเนาะ นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาถูกอีกแล้วนะครับ2112เนาะนะครับวิดเกือบถูก3ตัวนะครับ เพราะว่าคุณแม่นี่ให้มา121เนาะคุณแม่นี่ถูกมาแล้ว11งวดซ้อนนะครับงวดเมื่อกี้ก็ได้โชคได้ลาภเยอะพอสมควรนะครับ FC ที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราเข้าไปฟังเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางต่องวดของคุณแม่พร้อมๆกันเลยนะครับ
โห
ฮัลโหลสวัสดีครับแม่ ฮัลโหลครับสวัสดีครับแม่
ครับสวัสดีครับ
ครับเป็นไงแม่ครับงวดเมื่อกี้ได้โชคได้ลาภเยอะไหมครับแม่
ก็บ่ได้หลายดอกลูกแม่ก็ได้ อันร้อยหนึง
โอ
แล้วก็หมูก็ซื้อ
้ ครับ
เท่านั้นล่ะ
โอ้แม่นแม่นจริงๆนะครับแม่
แม่นอยู่ดอกลูก
ครับแล้วอัน21นี่คุณแม่ได้บอกให้ลูกหลานซื้อไหมครับแม่
บอกอยู่ลูกบอกกับลูกสาวหลาอยู่ประชุมอยู่
โอ้ครับครับครับแม่
แต่หลาก็บอกเขาว่าซื้ออยู่
ครับครับแม่ก็คือที่มาที่ไปของเลข121ของคุณแม่นี่คุณแม่ได้มาจากไหนนะครับในงวดที่แล้ว
ได้มาจากการฟันนี่ล่ะลูก
อ๋อฝันที่ผีนามาบอกใช่ไหมครับแม่
ก็ฟันพระพุทธของมาให้แล้วก็เลยตีเอาแล้วก็เลยถือนี่ล่ะลูก
โอ้ครับครับแม่121เนาะ
แขน
โอ้ยหวิด ครับ บิดแต้มหนึ่งเกือบได้เลขสามตัวนะครับแม่
เพิ่นก็บอกแม่อยู่ว่า คือบ่บอกให้ฟังแม่ต่างๆบ้านคนนึงสิได้บอกว่าซื้อขึ้นซื้อลง221ข่อยก็ฮู้คือกันข่อยลืมวางสิว่ากับเพิ่นน่ะ
โอ้ครับครับ อืม
มันลืมเลยที่เราก็ซื้อ3ตัวก็1 2 1 1 1 2ยุ่งแต่ละซื้อถึง3หางมาสิ
ครับครับแม่ โอ้ถ้าเกิดว่าคนซื้อเลขเป็นหน่อยนี่เขาอาจจะซื้อขึ้นซื้อลงถูกสามตัวเลยนะครับแม่
ขึ้นนั่นแหละมันจังว่าแม่แบบลืมเลยจังว่า
อืมครับ
ลอตเตอรี่ก็ซื้อเอาตอน321พุ่นลอตเตอรี่ซื้อ321พุ่นน่ะ
โอ้ครับแม่ ขึ้นก็ขึ้นเยอะเกินเนาะแม่เนาะ <chuckles>
แต้มเดียวแต้มเดียวลูกเอ้ย
ครับครับ โอ้งวด
โอ้
ก็คือว่าได้มาทุกงวดทุกงวดนี่11งวดซ้อนแล้วใช่ไหมครับแม่
แม่นลูกแม่น
อืมครับครับครับหลักๆนี่ก็คือว่าเป็นผีนาที่อยู่บ้านของคุณแม่ใช่ไหมครับที่บอก
แม่นลูกแม่นผีนั่นน่ะฝัน ตั้งแต่นั้นเพิ่นเป็นผู้สูงสูงมาบอกตั้งแต่เพิ่นเอาของมาให้ก็ตีเอาก็ถือ
อืมครับครับแม่
ว่าคนมากเป็นส่วนมากสิเป็นบุญนั่นน่ะหลายน่ะ
แล้ว ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ซื้อบนกันล่างล่ะแม่ซื้อน่ะซื้อบนซื้อล่างแล้วว่าเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อไอ้เอกชนก็ซื้อ
อ๋อ โอ้ครับครับแม่โอ้แสดงว่าถูกกันเยอะเลยใช่ไหมครับแม่
แม่นอยู่ลูกผู้ละคนมันก็โอนตังมาให้ผู้ละพันอะไรอย่างก็ดีก่อนได้ก็เพิ่นก็โอนมาให้อยู่
โอ้ครับครับแม่เนาะ ครับ
ไว้เฮ็ดนั้นนำ
ครับครับแม่
อยู่
เนาะถ้าเกิดว่า FC ท่านไหนนี่ได้โชคได้ลาภเนาะอยากจะร่วมบุญกับคุณแม่ก็ได้ใช่ไหมครับแม่
จ้ะ แม่นลูกแม่นแม่นแม่น
อืมครับครับแม่
ถ้ามันโชคมันมานี่ดีก็อยากเฮ็ดตาให้เพิ่นใหม่นี่ดอก
โอ้อยากทำศาลให้ตาใหม่ใช่ไหมครับแม่
แม่นลูกแม่นแม่นศาลให้เพิ่นใหม่
อืมครับครับ
ทำไมกว่าจะไปถือตามตัวยังได้เฮ็ดศาลให้เพิ่นใหม่ตายว่าผิด
อืม
สองตัวสามตัวขอให้โชคขึ้นมานี่จิตซีได้ถือน้ำมันเถอะ
ครับครับแม่ อืมครับแล้วศาลของปู่ผีฟ้าอย่างนี้นั่นคุณแม่ได้ทำอะไรให้เพื่อนหรือยังครับ
เฮ็ดไว้แล้วมีบ่ผู้นั้นเก่าน่ะมันมีอยู่แล้วลูกแต่อยากเฮ็ดให้เพิ่นใหม่เพราะว่ามันเก่า
อ๋อ ครับครับแม่
อยากเพิ่นใหม่ จะได้เฮ็ดให้เพิ่นใหม่คือว่ามันเก่าแล้วก็นี่ น้ำมันมาท่วมมันมาอยู่ไว้ใต้ไว้แล้วก็อยากเอาดินใส่ปูนดินใส่เพิ่นให้เพิ่นก็เลยยกไม้ขึ้นนะ
ครับครับแม่ อืมครับ แล้วที่
เลยขอ
<coughs> ครับ ปกตินี่เพื่อนจะมาบอกเป็นปริศนาให้เราตีแบบนี้ใช่ไหมครับแม่
แม่นั่นแค่ก็บอกเป็นตัวลูกนั่นแค่ก็เขาบอกเอาที่จะเถียงกัน เมื่อใกล้สิออกที่ว่าบอกเขาแล้ววันนี้ ย้ำเวลาใกล้สิออกอีกมาบอกเขานี่เถียงกันตัวนี้บ่แม่นตัวนั้นแม่เขาบอกเป็นตัวด้วยเนี่ยเขาบอกเป็นปริศนาเขาเถียงกันดอกบางทีน่ะ
อืม อ๋อครับแม่ ครับครับ อืมแต่สำหรับงวดนี้นี่คุณแม่ฝันดีแล้วใช่ไหมครับแม่
ฝันแล้วลูกฝันแล้วฝันว่าเพิ่นเอาหลวงพ่อมาให้เป็นเดือนเนี่ยฝันแล้วล่ะ
โอ้ครับครับใครเป็นคนเอามาให้ครับแม่
เป็น ผู้ชายเป็นคนบ่แม่นเป็นผีเนี่ยนี่เป็นคนเอามาให้แม่
ครับ
เป็นผู้ชายแต่ นี่อายุก็บ่หลายหรอกค่ะประมาณกลางๆ50 60 60กว่าๆนี่แหละ
โอ้ โอ้ครับแม่
ก็เลยถามว่า อัน ยังบ่ให้แม่ให้สันแม่แม่วางสิ
ครับ
ยังครับอาจารย์ก็เอาให้เหรียญนึงเป็นเหรียญเป็นทู
ครับ ครับ
วันนี้ก็พอบ้านแม่นั่นแล้วก็เฮ็ดเวียกอยู่
ครับแม่
ถึงเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังก็นี่แหละเป็นซอยเพิ่นเพิ่นเลยว่าเอาไปให้แม่
ครับครับ
แม่ก็เลย เอาขออีกแน่ขออีกแน่เพิ่นก็เลยว่าเอาขนาดเหรียญอีกเหรียญนึงเอาให้จังเพิ่นให้2เหรียญ
โอ้ครับ
งามงามเหรียญในฝันน่ะเหรียญหลวงพ่อน่ะ
อืมครับครับเหรียญเป็นลักษณะแบบไหนครับแม่
เป็นเหรียญกลมเป็นโตเพิ่นเครื่องโตว่ามันเป็นเหรียญยืนเป็นเหรียญหลวงพ่อน่ะ
ครับ
เป็นของพ่อบ้านเนี่ยเป็นเหรียญสีทองของแม่นี่เป็นเหรียญสีชมพู
อ๋อครับครับแม่
อ อกนั่นน่ะเป็นสีชมพู
ครับ
และเหรียญน่ะเหรียญผ้าน่ะเป็นทอง
ครับ
แดงคือกันเป็นทองนี่แหละแต่ว่าเป็นกรอบมันน่ะ กรอบหลวงพ่อจะเป็นสีทองของตาเนี่ยของแม่เป็นสีชมพู
อ๋อครับครับ
คือบ่คือกันแม่ก็ได้ว่ากับเพิ่นพวกว่าให้อยู่
ครับ
อันบ่คือกันเพิ่นเฮ็ดเหรียญบ่คือกันย้ายกรอบมันน่ะกรอบอัดหลวงพ่อบ่คือกันดีแล้วจะได้น่ะดีแล้วได้เหรียญสีกรอบสีเนี่ยว่าซั่น
อืมครับครับแม่ โอ้แล้ว
ก็เลย
คุณแม่รู้จักคนที่เอามาให้ไหมครับแม่
บ่รู้จักเพิ่นพร้อม เพิ่นเอามาให้น่ะบ่รู้จักกันเลย
อืมครับแม่
โอ้เป็นบ่รู้จักก็แต่ว่าเพิ่นเว้ากับเพิ่นน่ะคือรู้จักเพิ่นเนี่ย
อืมครับ
โอ้ แม่ก็เลยว่า โอ้เพิ่นให้มาแล้วก็โชคโชคโชคเพิ่นก็เลยเอามาก็ได้เอามาบ้านอยู่เด้
ครับแม่
เอา เข้ามาบ้านอยู่เด้ลูก
โอ้ครับครับ
นี่ว่า ที่ พ่อเรียนมาให้นี่ ตีจัง ตีบ่น้อซั่นแม่ก็ได้ก็ตีคือเจ้าสิตีเลขกันล่ะ
อ๋อครับครับแม่
ญาติเจ้าของลืมก็เลย บอกให้พ่อบ้านฟังพ่อบ้านว่าโอ้เพิ่นเอาหลวงพ่อมาให้ อันอยู่ดีมีแฮงด้วยนะว่าซั่น
อืมครับ
อยู่ดีมีแฮงเด้อว่าซี่ดอก
ครับ
เขาบอกจะตีเป็นเลขพร้อมแล้วว่าสิว่ากับพ่อบ้าน
อืมครับแม่
เออ เนี่ยแต่เจ้าตัวเจ้าตีตัวใดก็ ก็คือเอาตัวว่าซั่น เจ้าไปโกกแต่พ่อบ้านไปวางสิ
อืมครับ ครับ ครับส่วนตัวนี้คุณแม่ตีเป็นเลขตัวไหนครับแม่
แม่คิดว่าได้มาหลวงพ่อเนาะแม่ถ้าเป็นหลวงพ่อเนาะแม่ก็ตี ถ้าลัทธิของแม่นะบ่เป็นเจ็ด ทีนี้ก็แปดแล้วก็ทีนี้ก็เก้าว่าพื้นนะ
อ๋อครับแม่
แต่ว่าพื้นแม่ตีแปด
ครับ
แม่ตี8 5เพราะว่าแม่ตีผู้ชายเอามาให้แม่เป็นผู้ชายน้ำผู้ชายน่ะ
ครับ
แม่ตี852เพราะว่าสองเหรียญแม่เลยตี 8 5
อืม อ๋อครับ
ถ้าแม่ตีนะแม่มักอีหลีเรื่องว่า สองเหรียญนี่แม่ก็คิดว่าตั้งอยู่บ้าน852บ่สนอก
อ๋อครับ852
แต่ถ้ามันสองเหรียญเราก็จะตีเป็น20กับนี้ได้อลูก
อ๋อใช่ใช่ครับแม่ครับ
แม่นตีเป็น820ก็ได้852ก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าพื้นถ้าเป็นแม่ตีเนี่ยแม่ตีเป็น120แต่ว่าพื้นคันได้ใจแม่น้ำหลวงพ่อเนาะแม่ก็คิดว่า82บ่ แล้วแม่ก็คิดอยู่
อืมครับ
820บ่แม่ก็คิดอยู่
ครับแม่
โอ้มันตีได้หลายอย่าง
ครับครับแม่
แต่ละที
อืมงั้นก็เอาตามที่คุณแม่ตีให้ดีกว่าครับส่วนตัวนี่คุณแม่ชอบตัวไหนที่สุดครับแม่
แม่ก็มัก852มาแล้ว
โอ้ครับครับแม่
แม่มัก 852แล้วก็กับ420ไว้น่ะคือกันเหรียญ
อืม ครับ
สองเหรียญมันเป็นวงกลมมันเป็นพานน่ะนะมาใส่มือให้แม่
ครับ
ถ้ามาพื้นก็ไม่ตามธรรมดาก็เป็น20ก็ได้
ครับ
แต่ว่าเพราะว่าผู้ชายคนนั้นเอามือใส่เอาเหรียญมาพอมาใส่มือให้แม่
โอ้
แม่ก็มักที่มันมัก52ก็มักหลายอ่ะพอใส่มือให้แม่เนาะ
โอ้ครับครับแม่
เพราะว่าผู้ชายก็ตีห้าอยู่แต่ว่าเพิ่นถ้าผู้ชายตีผู้ชายเพราะถ้าตัดผู้ชายออกไปเพราะตีผู้ชายถ้าตัดตั้งอยู่กับแม่กับหลวงพ่อนี่แม่ก็ตี852คือก็เพราะว่าเมื่อแม่เอาน้ำร้อนก็852
อืม
842มันสิขึ้น42ไปได้ยังกันบ่
อืมครับ
842ไปไหนมันน้ำบ่
อืมครับแต่ว่าเป็นผู้ชายก็น่าจะเป็น852นี่แหละครับแม่เนาะ
แม่มัก852อ่ะบอกเพื่อนแบบนี้แม่มัก 852อ่ะ
ครับ ครับเพราะว่าก็สองเหรียญผู้ชายก็ห้าเนาะแม่เนาะ
แม่นเพิ่นเอามาให้เพิ่นบอกมาให้แม่ก็บ่ได้ดิ
ครับ
คือแม่บ่ตีตัวแม่น่ะแม่ตีเพิ่นเลยเพิ่นเอามาให้แม่ แล้วก็เป็นคนบ่ฮู้จักกันน่ะมันมักสิออกมักสิโชคนะ
อืมครับแม่
นี่แม่ถึงได้ว่า สิโชค
ครับครับ ครับแม่ขออนุญาตถามแม่อีกเรื่องหนึ่งนะครับแม่ แล้วผีนาที่ปู่ท่านมาให้บอกคุณแม่ในงวดก่อนนี้งวดนี้ท่านมาหรือยังครับแม่
ยังลูกยัง
อ๋อครับครับ
แม่ล้อเบิ่งมาใกล้สิออกพุ่นละน้ำอ่ะ
อ๋อครับ
มาใกล้สิออกเดี๋ยวชวนมากสิมาวันที่ก็30มันเคยสิมาออกวันที่30เป็น29อยู่นี่ล่ะ
อ๋อครับครับแม่
เขาบอกกันนะ
อืมครับครับ
คนสิมาบอกให้เป็นตัวเป็นตนอันนี้นะเพิ่นมาบอกอันนี้เพิ่นมาบอกจังหวัดที่ผ่านมาออกเลย
ครับ
นั่นล่ะกับแม่ฝันนี่แหละมันสิออกมาออกแล้ว
อืมครับยังไงก็เดี๋ยวรอดูโค้งสุดท้ายอีกเนาะแม่เนาะ
แม่ลูกแม่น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 ล็อกคงสุดท้ายน้ำนั่น
ครับ
กับ พ่อแม่สิบ่ฝัน ค่อยฝันลำไรแต่ถ้าฝันแบบนี้แล้วถ้าอยู่ต่อไปกับฝันว่าคนเอาของอยู่ของกินมาให้คาเรียกสิออกของจริงมันสิเป็นจังซั่น
ครับครับแม่ อืมครับยังไงเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะโทรหาคุณแม่อีกทีนะครับโค้งสุดท้ายนะครับแม่
จ้าจ้าเรื่องใครโทรแต่ว่าคืออันนี้ก็ถ้าพี่น้องเอ็ดถ้าเพิ่น FC เพิ่นมาไกล ว่าถือใจเพิ่นให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้
ครับครับแม่
เอาเพิ่น เลขตัวนี้นะ
ครับผม
เขาก็ ลงร้องไว้นะเขากันเป็น81852เขากันว่า เป็น2เหรียญก็อาจจะเป็น20ถึงได้น้ำกับบ่รู้ก็
ครับ
ความคิดของแม่เนาะ
ครับครับแม่ครับ
ในก็ ไอ้เป็นโชคเป็นมานนั่นเถอะ
ครับครับแม่เนาะ
ก็คงสุดใจต้องกันอีกเอาครับเพิ่งเป็นยังไงอะลูก
ครับครับแม่เผื่อได้โชคได้ลาภจะได้ร่วมสร้างศาลให้ ผีนาที่มาบอกคุณแม่ในงวดที่ผ่านมาเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้านั่นแหละลูก
อืมครับครับโอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับผม
จ้า
ครับขอบคุณครับ
จ้า
ครับท่านผู้ชมนะครับผมแคปหน้าจอกันเอาไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางต่องวดของคุณแม่นะครับผมถูกมา11งวดซ้อนนะครับเมื่อกี้นี่ก็ถูกนะครับงวดที่ผ่านมานี่ก็ถูกนะครับ คุณแม่ก็เป็นแนวทางให้เป็นแนวทางความฝันนะครับผมเพราะว่าคุณแม่นี่นับถือผีฟ้านับถือผีนานะครับท่านผู้ชมเป็นความฝันของคุณแม่85220นะครับท่านผู้ชม เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม นะครับ เผื่อ FC ท่านไหนอยากร่วมบุญกับคุณแม่นะครับผม ทางเบอร์โทรได้เลยนะครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ